คลิปนี้ก็ดองอีกเช่นเคยนั่นเอง ซึ่งก็ดองมาจนถึงวันอังคารนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองกะว่าจะลงวันจันทร์แต่ก็ดองมาจนถึงวันอังคารจนได้เอิร์ธนี้ สวัสดีจ้าทุกคนหลังจากที่หาย อ่ะพูดใหม่นะหลังจากที่หายลงคลิปแล้วนั่นเองเพราะว่าเราลงแค่เฉพาะวันจันทร์อย่างเดียวเองเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์หนึ่งก็จะลงแค่คลิปเดียวซึ่งวันนี้นะคะ เรามาลงเป็นเกม rov นั่นเอง ซึ่งถ้าวันไหนเราว่างๆแล้วก็อยากลงคลิปรู้แบบรู้สึกแบบว่าว่างๆอยู่แล้วอาจจะวันนั้นอาจจะได้ลงคลิปด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่วันจันทร์อย่างเดียวเนาะ ซึ่งถ้าวันไหนไม่พอซึ่งถ้าวันจันทร์วันไหนที่ไม่พร้อมเราก็ต้อง ขออภัยด้วยนั่นเองเนื่องจากบางวันเราอาจจะป่วยนะคะ
Welcome to Arena of Valor.
ซึ่งเราก็เข้าเกมมาเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นสายฟาร์มนี่ ซึ่งตัวนี้เราเอามาเป็น skin เชียร์ลีดเดอร์นี่ ซึ่งถ้าเจอบอทต้องขออภัย ถ้าเจอบอทต้องขออภัยอีกทีด้วยนี่ เพราะว่า เราไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี มานานมากเป็นปีได้แล้วอ่ะ เอ้ย ก็ต้องเจอบอทเป็นธรรมดานะคะ
We will create a new world with our own hands.
นี่ก็ เป็น ตาแรกที่กลับมาเล่นเนาะ ต้องเกือบ ล่าสุดก็กลับมาเล่นตอนคี skin คิริโตะเออนั่นแหละ ซึ่งก็เล่นไม่ หรอกไม่ต้องเรียกว่าอ่านหรอก เล่นไม่เก่งเลยว่าก็ว่าได้
First blood. An enemy has been defeated.
ตัวนี้น่าจะฟาร์มเป็นนะ
Always prepare for the worst. Yes.
ซึ่งตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเลยนะนี่ เออก็เราจะพูดทำไม ก็ฟาร์มไปเลย
An enemy has been defeated.
นี่แน่นี่แน่
Trust
An enemy has been defeated.
is a luxury we can't afford.
เราไปช่วยเพื่อนก่อน
Executed. An enemy has been defeated.
We will create a new world with our own hands.
Executed.
นี่
An ally has been defeated.
Everyone has a weakness.
Enemy double kill.
ก็เอาไปเลย ตุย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 ดอกกับตุย อีดอกกูเกือบทุยเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้อะคะคุณยอมแบบตุยเลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเมนฉันอีกเลยเอ้ยไม่ใช่ตัวเมนก็ฉันไม่หยิบมาเล่นหรอก
Always prepare for the worst.
An enemy has been defeated.
ซึ่งตัวเมนของฉันนะคะ ก็จะมีเป็นลอเลียแล้วก็มีไอตัวเคอร์บี้เขาเรียกว่าเคอร์บี้ใช่ปะ ไอตัวเคอร์บี้ที่เป็นซับ นี่แหละคลิปหน้านะคะ เราอาจจะมาเล่นเป็นเคอร์บี้นะ ถ้าอ่านนะคะ อาร์ โอ วี จะลงวันไหน ว่าวัน ตอนไหน
Once an enemy,
แต่พูดได้เลย
always an enemy.
แต่ก็ วันจันทร์หน้านะคะ อาจจะลงเป็นเกมเทนเกเตอร์เพราะว่า เพิ่ม นะคะ
We will create a new world with our own hands.
ตุยฉันเล่นไม่เป็น
My little pony, my little pony. My little pony.
โอ้ยมั่วมากแม่เมื่อกี้ฉันฆ่าได้เพราะฉันมั่วมาก มั่วที่สุดมั่วกว่านี้มีอีกหรือไหมว้าย ทอง ไปเลยสิคะว้ายมันออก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 ไม่ไม่ไม่
An ally has been defeated. Executed.
It's split!
อืม ซึ่งฉันก็อาจจะฟาร์มไม่เป็นนะคะนอกจากว่าฉันไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี มานานยังหลายรอบพูดหลายรอบ
My little pony, my little pony. My little pony.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เดียวเลยว่ามีแต่คำว่าตุยกับตุย
On.
ไว้
Double kill. An ally has been defeated.
Once an enemy,
ไปเลย ค่ะ
always an enemy.
ล่าไหนดีล่าไห น
Your tower has been destroyed.
ล่าไหนกาเลนได้หมดเลย ปิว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 
Hiya!
An enemy has been defeated.
ปิวอีกทีค่ะ
Yield! Out with the old!
ปิว
Retreat! Split!
ปิวปิว
Everyone has a weakness.
Your team has destroyed a tower.
ปิวไปเลยสิ เดี๋ยววะตัดหน้าทำไม
An enemy has been defeated.
ไวจะบังเลย
Dominating.
ไม่ไหวไม่ซีเรียสเรื่อง หลาฉันก็หลาดไปเลยเพราะฉันไม่ซีเรียส
Your team has destroyed a tower.
We will create a new world with our own hands.
บลัม บัมบัมบับบีเซนโต
An enemy has been defeated.
โนซันโนเตซันโตโน เรามาร้องเพลงกัน บัมบัมบีไหมบับบับบัมบี
Ultimate!
บัม บัมบัมบัมบาบีเซนโตโนซันโนเกซันโต
Your team has destroyed a tower.
ก็เลิกไปเลย
Your team has destroyed a tower.
ค่ะ ก็เลิกฉันไปเลยแล้วฉันก็ลาดมันก่อนไปด้วยเลิศ
For the cause.
มากมันเลิศมาก แล้วที่สุดได้
An enemy has been defeated.
ลาด ไปฟาร์มอาสูดีกว่าเพราะฉันหน้าด้านมาก
Ultimate!
ปิ้ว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  ปิ้ว ปิ้วนัดเดียวตุยค่ะ
Yes. Split!
โอ้ไม่น่าโอเกือบลาได้อะ
An enemy has been defeated.
เกือบลาได้คืออะไรวะเออเราต้องเป็นคนดีเราต้องห้ามลา เออจะคิดอะไรอยู่ อี skill สองเนี่ยถ้ามันมีกฎหยุดได้ไหม
Me.
มันแบบมีกฎหยุดใช้งานได้ไหมคะ
Shut down.
ฉันอยากให้ buff ตัวนี้ให้ skill สองหยุดใช้ งานได้จังเลย
Your team has destroyed a tower.
My boys won't hesitate to run off on your boy. My boys won't hesitate to run off on your boy.
ว้ายไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่แล้ว ใครอยู่ก็ช่างว่าฮีเมนนะ แต่ฉันนั้นไม่อยู่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่อยู่แน่นอนอย่าง
Always prepare for the worst.
ค่ะ
Your tower has been destroyed.
엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디
Been defeated.
ฆ่าได้ไงก่อนฉันอยากรู้ว่าอินนั่นมันฆ่าได้ไง
An ally has been defeated.
เข้าไปเร็วๆสิอีโง่
Everyone has a weakness.
Your team has destroyed a tower.
สิบนาทีแล้วเนี่ย
엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 방방방.
My little pony, my little pony.
Dominate.
ตุยค่ะตุยให้หมดตุยให้หมด
An enemy has been defeated.
ตุยให้หมดตุยให้หมดรวมถึงกูก็ด้วยตุยให้หมด
Onslaught.
อ้าไม่นะอย่าตุยเด้ออย่าตุยเด้ออ่ะฉันขอโทษฉันจะไม่ตุยอีกแล้ว
Shut down. An enemy has been.
บรามบ รามบรามบราม
Your tower has been destroyed.
We will create a new world with our own hands.
เลล่านั่นมันอะไรกันฮะช่วยตอบได้ไหมนะคะเอ๊ะทำไมต้องเอาอีนี่มาด้วยนะคะ
Your team has destroyed a tower. Ally has been defeated.
ไป ค่ะ
Legendary!
เห็นไหมฉันไม่ควรมาเล่นตัวนี้เลยอ่ะฉันเดฟติดตลอดโอ้ยอีดอกอีนี่เดินช้ามากพูดเลยโอ้ยอีนกเวนมึงมานี่สิ
Inescapable.
หยุดใช้งาน skill สองก่อนค่ะ
Legendary!
โอ้ไม่นะอีซามูไรแกฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นนะเหรอ แล้วแกก็จะฆ่าฉันด้วย ตุยไปซะ อะไรบอก น่ากู ตัวอะไรพวกน่าสงสาร รถไฟบอไปเที่ยวในป่าขี่ซ้ายขี่ซ้าย หนูก็ป้าป้าหนูก็ป้า
An enemy has been defeated.
ป้า
Your team has destroyed a tower.
ปี๊บ ปี๊บ
Legendary.
ก็ไปเลยสิคะว่าไปเลยไปเลยสิคะ เอ๊ะ ไม่มีใครเห็นหรอก ขอพูดเลยนะว่าไม่มีใครเห็นฉันเพราะฉันเนียนไปกับพุ่มไม้ เนียนไปกับสายลม นภาหิวหาไม่
An enemy has been defeated.
ยังไงฝั่งเราก็ชนะแล้วปะ
An ally has been defeated.
อะไรมาก โอ้ยอีนี่ พลังโจมตีบวก
An ally has been defeated.
แรงมาก เกแรง
An ally has been defeated.
มาก อะไรอะไร อยาก skill ก็ไม่
Inescapable.
เลย ไปฝึกเล่นใหม่นะน้องนะ เกิดอย่า ไม่เกิดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอได้หรอกนะ
Legendary! An enemy has been defeated. Double kill!
มาได้
Everyone has a weakness.
ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วค่ะปิ้วไปค่ะ อาราชา ก่อนแม่ฉันจะแพ้ซับ เกือบแพ้
Legendary!
support อะเกแพ้ support นี่โดนบูลลี่
Ultimate!
อืม อืมตีแรงมาก
Your team has destroyed a tower.
จบป้อมเลยดีไหม
Onslaught!
ว่ามันใจเฉยๆจ้า จบ แล้วค่ะ จบแล้วบ๊ายบายสลาเฮโยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการเล่นธัญญายีน่าของฉันเขาชื่อว่ายีน่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะว่าเขานั้นชื่อว่ายีน่าหรือเปล่าแต่ก็อาจน่าจะใช่นะซึ่งตอนนี้เราได้ เอ็ม วี พี หรือไม่นะคะ สำหรับตอนนี้เราอาจจะได้ เอ็ม วี พี ก็เป็นไม่ได้ นะนี่
Who do you think I am?
เป็นไงสวยเลิศหรูอลังการพร้อมกับชุดเต้นระบำ ยังไง ชุดนี้เขาแจกฟรีนะคะเราได้เราเราได้มาเรามันจะแบบ มีปุ่มทางแจกฟรีมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันน่าแจกฟรีให้เลยนะคะมันแบบ skin ถาวรแจกฟรี ย้ำนะคะว่าถาวรเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนี่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนบ๊ายบาย